สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง KR. lifestyle คนไทยในสวีเดนนะคะ วันนี้ก็ไปชมคุณลุงฝรั่งช่วยเราเก็บเห็ดอีกนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจค่ะ
Hello ลุง Hello Hello <laughs> ไปค่ะ ไปลุ้นกับเรานะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้า มาจ้า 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 เก็บเลยจ้า โอ้ยโดนหน่อยก็หักเลยจ้า ต้องถนอมถนอมหน่อย นี่ เล็กนี่ก็เอาจ้า นี่ อันนี้ พีคมากเลยตรงนี้อ่ะจ้าทุกคน นี่จ้ะ ตรงนี้นะจ๊ะ ต้องค่อยๆมากๆเลยจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่ง อืมขายาวๆจ้ะ อันนี้เดี๋ยว พยุงขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยจ้า นี่ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยจ้ะเดี๋ยวกรรไกรตัดรากออก เขาเป็นช่อใหญ่จ้ะ นี่ นี่ไง ใช้ได้เลย นี่ค่ะ งามงาม ตรงตรงนี้ นี่จ้า นี่ ได้ขายาวมากเลย นี่อีก อันนี้เด็ดเอาจ้ะ เพราะว่าดอกเดียว นี่อีก นี่อีกดอกจ้า ขายาวดีจริงนี่จ้ะ ว้าว นี่คนนี้อีกไปอย่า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 นี่จ้า นี่จ้า แถวนี้มันเป็นหญ้ามอส โอ้ย ดอกหนึ่งแต่เอาจ้า อยู่แบบ <laughs> ที่สูงเลย นี่มีหลายดอกอยู่ เอาจ้ะ หลายดอกก็เอา ก็ใช้ได้อยู่ เห็ดหนังไก่ดอกนี้โอเคอยู่นะ กี่ดอกไม่รู้เนี่ย หืม ใช้ได้เลยจ้าดีมากเลย เห็ดดอกนี้ เอาไปด้วย ดีมากๆ ตรงนี้พอมีบ้างนะ นี่จ้ะ ดอกใหญ่อยู่ นี่ นี่จ้า นี่ วันนี้ดอกงามเลยจ้ะ นี่จ้าคนอู้นี่เยอะไง มีน้อยแต่ก็โอเคอยู่จ้า มีคนมาเก็บอยู่จ้า เจอกันในป่านี่แหละ <laughs> มาเก็บเห็ด อ่ะ ดูคันเซ่เยอะผมมาเก็บเห็ด
På mak het het
เก็บ
เก็บ
เห็ด
เห็ด
ผมมาเก็บเห็ด
Plocka svamp.
<laughs> เต็มแล้ว เอาเท เด้อ
Booby cancer.
หมายความว่าอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของคนที่ คนที่ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ ที่นี่จะให้ความสำคัญมากๆค่ะ และทุกคนก็ช่วยกันบริจาคค่ะ เราจะเก็บเห็ดต่อเลย ตอนนี้ลุงเริ่มออกมาช่วยเรา หาแล้ว ลุงบอกว่าลุงเห็น ลุงเห็นเห็ดน่าจริง ๆ ด้วย ช่วยเก็บใหญ่เลยจ้า Hitta det.
Ja.
ว้าว ดุกดิกเดออู Bra bra ดีมากดีมาก ผมมาเก็บเห็ด ผมเจอเห็ด เสียเยอะผมเจอเห็ด
ผมเจอ
เห็ด
เห็ด
Ja, jättebra. มีจ้ามีมีนี่ไง มีเลยมีเลย เก็บเลยจ้า เตรียมเตรียมเสียเหมือนกันนะนี่ เริ่มเปื่อยแล้วจ้ะ อุ้ย งามอยู่จ้ะนี่ ดอกใหญ่อยู่ ดอกน้อยก็เอาไปด้วยจ้ะ มีอีกเห็ดนะ เราไม่เคยมาถึง นี่ไงจ้ะ นี่ ขายังดีอยู่จ้ะ ยังใช้ได้อยู่ ยังยังยังไม่ไป เห็ดยังไม่ไป เกือบเกือบไม่ได้เห็นแล้วเนี่ย <laughs> สีเขาเป็นอย่างนี้เลย นี่จ้า ได้อยู่ ตรงนี้มีหลายดอกอยู่นู่นน่ะ อยู่ในหลุมเลย ดูสิ นี่จ้า เห็ด นี่ เอาจะเอา มีเน่าไปบ้างแล้ว แต่ว่าอันดีก็มีจ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณท่านผู้ชมที่มารับชมให้กำลังใจนะคะ ลุงเจอ <laughs> ลุงเจอเห็ด แกเริ่มมองเห็นเห็ดแล้วตอนนี้นี่ อุ้ย เก่งมากเลย คุณเก่งมากมากเลย ผมเจอเห็ด คานแซ่เยอะ ผมเจอเห็ด
ผมเจอเห็ด
Yes, very good. แต่ ว้าว ที่ลุงเจอนี่เยอะเลยเน่า อู้ ว่าดัวลิกเนาะ โอ้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจ ในการเก็บเห็ดของเราและลุงฝรั่งนะคะ เราก็จะพยายามนำคลิปดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม เพื่อความสนุกสนานบันเทิงนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ ทุกเมนทุกไลค์ทุกการติดตามแล้วพบกันในวิดีโอต่อไปค่ะ Thanks for watching. Bye bye.